ทีเจครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
จะไปฮาร์เบอร์แลนด์
ดังๆ ไปไหนครับ
จะไปฮาร์เบอร์แลนด์
โอเค อยู่ที่ไหนเอ่ยครับประเดี๋ยว
ไปที่โคราช
โอเค ไปไหมพร้อมไปพร้อมยัง พร้อมยัง ยกมือหน่อยเฮ้ไปกันเลย น้องทีเจครับ วันนี้เรากำลังจะไปไหนเอ่ย
ไปฮาร์เบอร์แลนด์
แต่เราต้องไปขึ้นรถอะไรก่อนนะ
ไปรถไฟ
โอ้ขึ้นรถไฟครั้งแรกของน้องทีเจเลยใช่ไหมครับ ตื่นเต้นไหม ทีเจจะได้ขึ้นรถไฟครั้งแรกแล้วใช่ไหม ว้าวว้าวว้าวดีใจไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสถานีรถไฟบุรีรัมย์แล้ว น้องทีเจตื่นเต้นมากๆเลย เห็นไหมทีเจถึงแล้วถึงแล้ว เย้ อันนี้ก็เป็นตั๋วของเรานะครับ
นี่เป็นตัวของเรา
อยู่ที่คนละยี่สิบสามบาท ก่อนที่เราจะไปขึ้นรถไฟกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อขนมกัน โอ้โห ทีเจเลือกขนมเยอะแยะเลยนะครับ โอ้โห มองซ้ายมองขวาไม่รู้จะเอาอะไรเลย สุดท้ายก็เต็มมือนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นรถไฟกันแล้วนะครับ ผมการขึ้นรถไฟของทีเจครั้งแรกเนี่ย ทีเจยิ้มไม่หุบเลยนะครับตื่นเต้นมากเลย บรรยากาศยามเช้าเนี่ยเย็นสบายจังเลยนะครับ มองไปทางด้านซ้ายด้านขวาก็เจอต้นไม้เขียวชอุ่มเลย ทีเจยิ้มหน่อยครับ ยกมือสองนิ้ว อื้อหือยิ้มไม่หุบเลยสำหรับการขึ้นรถไฟครั้งแรกวันนี้ โอ้โห บรรยากาศเย็นสบายมากเลยนะครับ ในช่วงเช้าๆเนี่ยไม่ร้อนเลย ผ่านไปสักพักนะครับ มีคนแอบหลับหนึ่งคนนะครับ ก็คือน้องทีเจนั่นเอง อือหือ แอบหลับเลยนะเนี่ย ในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ โคราชถนนชุมชนจิระนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ เราขอแวะตลาดสักหน่อยหาอะไรทานช่วงเช้าครับ หิวมากๆเลยนะครับ แต่ละคนเนี่ย หลังจากเรารับประทานอาหารเสร็จนะครับ เราก็มาไหว้ย่าโมกันนะครับ อยากจะบอกว่าอากาศแบบนี้ร้อนมากๆเลยนะครับผมแต่เราก็มีความสุขนะครับ หลังจากเราไหว้ย่าโมเสร็จนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถสามล้อกันนะครับผมเราก็จะพากันไปที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชนะครับผม เพราะว่าเราจะไปชั้น ห้า เพื่อไปเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์ที่น้องทีเจอยากเล่นนั่นเองนะครับ ไปกันเลย go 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 <laughs> ถึงแล้วนะครับ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชนะครับ โอ้โห อากาศร้อนมากเลยนะครับวันนี้ ในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงฮาร์เบอร์แลนด์แล้ว เย่เย่ฮาร์เบอร์แลนด์ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทีเจรู้สึกไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
โอ้โห สวยไหมครับ Terminal ยี่สิบเอ็ด
ไม่สวย
เอ้าทำไมไม่สวยทีเจอยากเล่นไหมอ่ะ
ตื่นก็อยากเล่นอยู่แต่ว่าหนูไม่อยากเล่นไงหนูอยากเล่นเทบอลลูน
เอาเหรอโห สวยมากเลย น่าเข้ามากเลยนะครับ
หนูอยากเล่นเท
ยกมือ bye bye หน่อย โอเค น่ารักมาก
ซื้อตั๋วเสร็จแล้ว
หลังจากเราซื้อตั๋วแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ถุงเท้ากันนะครับ เป็นถุงเท้าของที่นี่นะครับ ซึ่งมันจะมีการลื่นนะครับ โอ้โห น้องซีเจแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปลุยกันแล้ว
แล้วเดินไปไหน
หลังจากเรารับประทานดื่มน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาข้างใน โอ้โห บรรยากาศดีมาก มันใหญ่มากๆเลยครับเพื่อนๆ ดูน้องทีเจสิครับ มองซ้ายมองขวาไม่รู้เลยว่าจะไปเล่นอะไรดี หลังจากที่เราดูแล้วนะครับ ว่าเราจะเล่นอะไร โห เราก็เริ่มไต่กันเลย ดูทีเจกับแม่สิ อื้อหือ ไม่รู้จะไปทางไหนเลย มันใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เรามาดูแม่เล่นสไลเดอร์กันนะครับ โอ้โห แม่ไหลลงมาก้นกระแทกเลย น่าจะเจ็บมากๆเลย เอ้า แม่ทำไมไหลขึ้นไปขึ้นแล้ว โอ้โห ไหลลงมาอีกแล้ว โอ้โห เจ็บรอบสองเลย หลังจากที่เราเล่นสไลเดอร์กันแล้วนะครับ เราก็มาเดินเล่นกระจายไปทั่วนะครับ โอ้โห น้องทีเจสไลเดอร์ไปมาเลย แต่จะบอกว่าพื้นที่นี่มันนิ่มมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวหนูจะ
น้องทีเจรอพ่อด้วยพ่อตามไม่ไหวแล้วโอ้โหน้องทีเจปีนเอาปีนเอาอย่างเร็วอ่ะพ่อตามไม่ไหวแล้วเนี่ย รอด้วยครับ สไลเดอร์ตัวนี้สูงมากๆเลยนะเพื่อนๆหูเสียวสุดๆเลย โอ้ทีเจกำลังลงมาเลยทีเจลงมาเร็วๆได้ไหม
เมื่อ ได้
น้องทีเจวิ่งเร็วมากๆเลยรอพ่อด้วยครับ ทีเจปั่นจักรยานเป็นไงบ้างครับอันเนี้ยสนุกไหม
สนุกมากเมื่อกี้เราไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
อ๋อทีเจล้มด้วยเหรอครับ
ใช่
อ๋ออันนี้ปั่นไปไหนครับเนี่ย
อันนี้อันนี้เอาเอา
ปั่นไปไหนครับเนี่ย
ไม่รู้นะครับวันนี้ต้องไปไปซื้อของเล่นแน่นอนเลยนะครับ
โอ้โหน้องทีเจเล่นสไลเดอร์อีกแล้วอันนี้กลัวไหมครับสไลเดอร์ตัวเนี้ย
ไม่กลัวมากเลยครับมันไม่ไหลแค่นี้ก็ไหลแค่นี้นะครับไม่กลัวหรอกครับ
โอเค เรามาดูสไลเดอร์อีกตัวของน้องทีเจครับตัวสีส้มโอ้โหไหลไปแล้วไหลไปแล้วโอ้โห โอ้โหเป็นไงบ้างนะโอ้โหไหลลงไปเรียบร้อยอ๋อดูยิ้มตื่นเต้นมากเลยเอาเอาทำไมเอาเอาทำไมไหลกลับขึ้นไปอีกแล้วโอ้โห น้องทีเจลงมาอีกแล้วโอ้โหสองรอบติดนะครับผม บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับน้องทีเจ
สนุกมากเลยนะครับแต่ว่าหนูเรายังไม่ได้เล่นสไลเดอร์เลยนะครับ
โหเมื่อกี้เล่นไปหลายตัวอยู่นะครับสไลเดอร์
แต่ว่ายังยังไม่ยังไม่ได้เล่นลูกบอล ยังยังยังไม่ได้เล่นลูกบอลซูปบาเลยนะครับ
โอเคโอเคได้ได้ครับ โหอันนี้เป็นบ้านบอลนะครับสนุกมากเลยนะครับเราจะมีลมเป่าออกมานะครับแล้วก็เอาลูกบอลไปวางลูกบอลเนี่ยก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับอากาศเย็นมากๆเลยห้องนี้ โหน้องทีเจปั่นจักรยานอีกรอบนะครับผมชอบจักรยานมากๆเลยนะครับคนนี้เนี่ย
ขับรถแข่งกับเพื่อนยังไงครับ แซงเพื่อนไปแล้วนะครับเพื่อนแซงหนูไม่ทันเลยนะครับ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของ เอ่อเด็กเล็กนะครับโอ้โหเราขึ้นมาด้านบนก็จะเจอโซนนี้นะครับโอ้โหสวยและใหญ่มากๆเช่นกันนะครับผม ขึ้นมาชั้นบนอีกนะครับก็จะเป็นโซนของเล่นเด็กนะครับ มีของเล่นเด็กเยอะแยะมากมายเลยครับทีเจอยู่ตรงเนี้ย เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผมเพราะว่ามีของเล่นให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น บ้านลูกบอลนะครับ ก็จะเอาลูกบอลยัดเข้าไปในท่อนะครับ แล้วก็จะถูกดูดขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ไปกองกันอยู่ข้างบน โอ้โห แต่เด็กแต่ละคนเนี่ยสนุกกันมากๆเลยนะครับ หลังจากเล่นมานานขอพักรับประทานขนมแล้วก็ดื่มน้ำกันเพื่อที่จะได้มีแรงไปเล่นกันต่อเนาะน้องทีเจเนาะ หลังจากพักจนมีแรงแล้วนะครับ เราไปลุยกันต่อเลย ในที่สุดนะครับ เวลาแห่งความสนุกในฮาร์เบอร์แลนด์ของน้องทีเจก็จบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามีโอกาสครั้งหน้าเราจะมาเที่ยวกันอีกนะครับ เมื่อออกจากฮาร์เบอร์แลนด์แล้ว เดี๋ยวเราไปแวะเล่นของเล่นตามศูนย์กันนะครับเพื่อนๆ หมดเวลาสนุกกันแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็ได้เดินทางกลับบ้านแล้ว โดยรถสามล้อนะครับ อื้อหือบรรยากาศลมเย็นสนุกมากๆเลย เรากลับบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็ขึ้นรถไฟกลับเหมือนเดิมนะครับผม บรรยากาศยามเนี้ยอากาศดีเย็นสบายมากๆเลยนะครับผมได้ชมวิวข้างทาง เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะกลับมาใหม่นะครับ ถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับ ในที่สุดเราก็ถึงบ้านของพวกเราแล้ว เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย